กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคะ พิมพ์ PD เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลค่ะ วันวันที่เดือนพศและเวลาเกิด คุณผู้ชมที่เกิดในช่วงรอยต่อของวันเที่ยงคืนถึงตี 5:30 ฟ้าสว่างอะไรอย่าลืมระบุเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะคะ ส่งมาที่ 422 1606 นั่นเอง ส่วนใครอยากพูดคุยกัน
จ้า
โทรเข้ามาลงทะเบียนได้นะคะ 2 หมายเลขนี้เลย 02 496 0493 และ 02 496 0494 นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเรามาทวนกันดีกว่า ภาพรวม 12 ราศีนะคะ วันนี้กลางสัปดาห์ด้วยนะ แล้วก็เป็นวันหยุดแบบนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานต้องคิดก่อนที่จะลงมือทำหรือว่านะคะลองเลือกทำในสิ่งที่มันแตกต่างไปจากเดิม จะเป็นเรื่องของวิธีการ จะเป็นเรื่องของการทำงานการลงทุนเองก็ตามนะคะ ส่วนในเรื่องของหัวใจวันนี้ใครโสดอยู่อยากที่จะมีคู่ให้รุกให้รีบขนขวายนั่นเอง เน้นโทนสีน้ำตาลหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองดูเหมือนว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เป็นรายได้นะคะ ส่วนคนที่ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดหรือว่าต้องทำงานในกลุ่มเดียวกันแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ ได้รับโอกาสด้วยนะคะ เน้นโทนสีเหลือง หลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ วันนี้ในเรื่องของงานเตรียมตัวให้พร้อมนะ มีโอกาสได้เจอกับเรื่องราวในอดีต หรือว่า connection เก่าๆ หรืองานเดิมๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้ดูแลตัวเองให้ดี อย่างที่บอกทุกครั้งเจ็บป่วยก็อย่ามองว่าแค่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเกณฑ์การเสียทรัพย์ด้วยนะ อาจจะเป็นในเรื่องของรายจ่าย เรื่องของหนี้สินที่มันคาราคาซังอยู่นี่เคลียร์ให้พร้อมก็แล้วกัน เน้นโทนสีเทาหลีกเลี่ยงสีม่วงค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ วันนี้เรื่องของการงานค่อนข้างมีปัญหานะคะถ้าเกิดว่าทำงานต่างถิ่นฐาน ก็ถือเป็นการแก้ดวงชะตาไป แต่ว่าใครทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นคณะ หรือว่าทำงานประจำเองก็ตามนะคะ แล้วไม่ได้ไปไหนอยู่กับที่ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ กับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาวันนี้อาจจะมีความพลิกผันเกิดขึ้นได้ ส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองถ้ารู้สึกว่าตัวเองติดขัดเหลือเกินลองมองหา connection เก่าๆนะจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกัน หรือว่านะคะไม่จะเป็นในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินเองก็ตามเนี่ยนะก็ลองเจรจาดูเน้นโทนสีบรอนทองหลีกเลี่ยงสีขาวค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองบริหารให้ดี มีทั้งรายจ่ายประจำแล้วก็รายจ่ายจรด้วยนะคะ บางครั้งเหตุของการใช้จ่ายเนี่ยบางทีมาแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ กับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องหัวใจคนที่มีคู่ อย่าทะเลาะกันให้เสียเวลาเลยค่ะ เพราะว่ายังไงก็หนีกันไม่พ้นอยู่ดี พูดคุยกันด้วยเหตุและผลดีกว่านะคะ เน้นโทนสีบรอนซ์เงิน หลีกเลี่ยงสีเทาค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ วันนี้หลักทรัพย์เงินทองระวังมีปัญหากับคนรอบข้าง สิทธิประโยชน์เรื่องของผลประโยชน์ไม่เคยเข้าใครออกใครนะ แต่วันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจ คนที่มีคู่อึดอัดเบื่อหน่าย ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวหรือไปต่อไม่ได้ ก็ลองหาทางเจรจาพูดคุยกัน แต่ถ้ารู้สึกว่ายังไงก็ต้องไปต่ออยู่ดี ลองพยายามนะคะ ใจเย็นแล้วก็พูดคุยกันด้วยคำพูดที่เพราะๆหรือว่าเติมความหวานให้กันบ้าง เน้นโทนสีน้ำตาล หลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ วันนี้เรื่องหัวใจอีกหนึ่งราศีนะคะ วันนี้คนที่มีคู่พูดให้น้อย อดทนให้มากนะคะ จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามากระทบจิตใจกัน ส่วนเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองก็มีเกณฑ์การใช้เงินฉุกเฉินด้วยนะคะ ฉะนั้นเตรียมเงินไว้ให้พร้อม จัดสรรปันส่วนให้ดี ไม่ว่าใช้จ่ายอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วก็ต้องมีการเก็บในเรื่องของเงินออมเอาไว้ด้วย เน้นโทนสีดำ หลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้เรื่องงานระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ ฉะนั้นอย่าเชื่อมั่นมากจนเกินไปนะคะ วันนี้อาจจะต้องใช้คำว่าอ่อนน้อมถ่อมตน น่าจะทำให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองก็มีโอกาสลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ วันนี้มีเกณฑ์ดีๆ แต่ว่าก็อย่าลืมเช็คในเรื่องของนะคะการตัดสินใจให้ดีด้วยว่าเรารู้ข้อมูลเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เน้นโทนสีน้ำตาลหลีกเลี่ยงสีบรอนซ์เงินค่ะ ชาวราศีกันนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะคะ วันนี้ฟลุกค่ะมีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งจากการเป็นคนกลาง หรือว่าได้รับ รายได้จากการเป็นคนกลางนี่เอง แต่ว่าเรื่องของงานอย่าทำอะไรที่มันเกิดความเสี่ยงก็แล้วกัน เน้นโทนสีส้ม หลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ วันนี้ในเรื่องของงานต้องหนักแน่นนะคะ มีโอกาสที่จะถูกตำหนิถูกกล่าวว่าทำให้หมดกำลังใจนะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองก็ต้องรู้จักกระจายความเสี่ยงด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของหัวใจวันนี้คนที่มีคู่ถ้าไม่ได้อยู่ไกลกัน ก็อาจจะมีปัญหาถ้าอยู่ใกล้ๆกันในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันพูดคุยเองก็ตาม เน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีควันบุหรี่ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานหยิบจับอะไรก็ดูว่าจะสำเร็จนะคะ แต่ว่าในเรื่องของคู่นะวันนี้ค่อนข้างมีปัญหาทีเดียว ลองหาเวลาทบทวนหัวใจกันบ้างนะคะว่าพร้อมแล้วหรือยังเน้นโทนสีเทาหลีกเลี่ยงสีชมพู สุดท้ายชาวราศีธนูนะคะ วันนี้ในเรื่องของหัวใจ ถ้ามีโอกาสศึกษาก็ให้ศึกษากันแม้ว่าจะไม่ใช่คนในฝันก็ตามนะคะ ไม่แน่นะว่าคนที่ดีสำหรับเราอาจจะไม่ใช่คนที่เราใฝ่ฝันก็ได้ เน้นโทนสีเลือดหมูหลีกเลี่ยงสีครีมนะคะ นี่คือภาพรวมของ 12 ราศีกับกลางสัปดาห์แบบนี้นะคะ หลายราศีเจอกับปัญหาการเตรียมตัวไม่พร้อม ฉะนั้นวันนี้นะคะทั้งเรื่องของงานเรื่องของหลักทรัพย์เงินทอง เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เพราะว่าไม่แน่อาจจะมีเหตุพลิกผันเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ ส่วนใครฟังไม่ทันทวนซ้ำกันได้ เข้าไปกดถูกใจ เข้าไปคลิกไลค์กันที่ Facebook Fanpage Miracle Channel TV นั่นเองค่ะ
จ้ะ
แต่ตอนนี้มาต่อกันที่ SMS คุณผู้ชมส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วนก็แล้วกัน คุณสิริวัลเกิดวันที่ 14 ธันวาคมนะคะ 2533 เวลาเกิดบ่าย 3 โมงครึ่ง มีเกณฑ์ออกรถเมื่อไหร่
บ่าย 3:30วันศุกร์นะครับ
ค่ะ
14 เดือน 12 33 ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 24อ๋อโอเคใกล้ถึงวันเกิดแล้วนะครับตอนแรกกลัวว่าจะรอไม่ไหวนะย่าง 25 ที่กำลังจะมาถึงนะครับมีโอกาสสมหวังในเรื่องของยวดยานพาหนะเหมือนจะมีคนช่วยนะฉะนั้นถ้าคิดว่ามันอึดอัดหรือติดขัด ลองหาคนใกล้ตัวโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง สมหวังแต่อาจจะต้องเป็นหลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงนี้อีกไม่นานนะครับส่วนงานล่ะเป็นอย่างไร หลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยนะหลังวันเกิดไปแล้วพอดีไม่ได้บอกอาชีพนะจ๊ะ งานผมใช้คำว่าเหนื่อยแล้วกันนะเหนื่อยแต่ด้านดีคือมีโอกาสริเริ่มในสิ่งใหม่ เกณฑ์ในการทำธุรกรรมกู้ยืมก็เด่นจัดไฟแนนซ์ผ่านหลังวันเกิดนี่เองนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ เจ้าของ SMS เกิดวันที่ 8 สิงหาคม 2519 เวลาเกิด 4 ทุ่มตรงวันอาทิตย์
จ้ะ
บอกว่าอาชีพเสริมเนี่ยขับแท็กซี่ดีไหมคะ แล้วก็จะออกรถได้หรือเปล่า
จริงๆลักษณะงานที่คิดอยากจะทำก็เรียนว่าไม่ค่อยเด่นนะครับ ไม่ค่อยเด่น และกลัวว่ายิ่งถ้าคุณตั้งใจจะออกมาเป็นรถของตัวเองเลยเนี่ยยิ่งไม่เชียร์ นะครับ ฝากกลุ่มที่เด่นไว้พิจารณาลองดูว่าเรามีทักษะ ความสามารถหรือไม่นะครับหนึ่งเลยถ้าชอบโหราศาสตร์จริงๆอยากให้ลองดูนะขวนขวายหน่อยอย่างน้อยเป็นอาชีพเสริม และสองถ้าคุณทำเกี่ยวข้องกับพวกงานเย็บปักถักร้อยงานแก้ไขซ่อมแซมเสื้อผ้า พวกนี้ดีหรือถ้าจะเป็นพวกของกิน ของรับประทานนะครับอาหารการกินต่างๆเนี่ยถ้ามีการจร มีการเดินทางอย่างพวกรถกับข้าวอะไรพวกนี้สมรูป
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณนุจรีนะคะ 4 ตุลาคม 2520 ค่ะ เวลาเกิด 7 โมงเช้า ไม่ได้บอกวันเนาะบอกว่า ถามโชคลาภส่วนงานเนี่ยก็รับตกแต่งสวนแบบ built-in
จ้ะ คงทำสองอย่างมั้งมวย built-in ด้วยตกแต่งสวนด้วยเดี๋ยวลองดูนะครับ โชคลาภปีนี้ซื้อติดไว้ไม่ว่ากันนะครับแต่ฝากระวังพวกอุบัติเหตุด้วย ช่วงนี้หาโอกาสให้ชีวิตสัตว์เดือนละ8ตัวนะครับในช่วงอายุย่าง38นี้ ส่วนงาน ผมจะบอกอาชีพที่เด่นไว้พิจารณาแล้วกันนะครับสองสิ่งที่ทำเนี่ยให้ผลใกล้เคียง ให้ผลใกล้เคียงแต่ถามว่ามันเด่นที่สุดในพื้นชะตาหรือไม่ตอบว่าไม่สิ่งที่เด่นกว่าฟังดูนะฮะว่าทำได้หรือเปล่าพฤหัสสวยถ้าเกี่ยวข้องกับ สวนสมุนไพรนะขายยาขาย อาหารที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรงนะฮะไซส์ใหญ่ก็พวกสถานพยาบาล fitness center หรือแม้กระทั่งการเปิดร้านนวดแผนไทย ธุรกิจเครื่องสังฆภัณฑ์อันเนี้ยเด่นฝากไว้พิจารณานะครับ
ส่วนทะเบียนรถเนาะ7940ค่ะ
คู่หลังดีเสริมหัวคิดทำมาค้าขายการวางแผนทางธุรกิจแต่79เนี่ยกว่าจะถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจเนี่ยเหนื่อยหน่อยอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข7ครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณอิงฟ้านะคะเกิดวันที่ 29 กันยายน 2526 เวลาเกิด 6 โมงเช้า ไม่ได้บอกวันถามโชคลาภและความรัก
ปฏิทินตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ29 กันยา26ตอนนี้ย่าง32ด้วยพื้นชะตา ฝากระมัดระวังถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของระยะทางในการคบหา นะครับก็จะเป็นในลักษณะของมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง กับเรื่องราวของความรัก นะครับอันนี้คือด้วยภาพใหญ่แต่ว่าปีนี้ถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยถึงจะมีปัญหาอะไรก็น่าที่จะปรับความเข้าใจกันได้ แต่ถ้ายังโสดอย่างที่ผมเรียนแหละก็เกณฑ์ความรักไม่ค่อยดีและปีนี้เกณฑ์รักใหม่ก็ไม่เด่นด้วยนะครับ ส่วนการเสี่ยงโชคปีจรก็ถือว่าไม่เด่นเช่นเดียวกัน
ทะเบียนรถ 756 ค่ะ
56 ดีครับเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคแต่โทษทุกเสาอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข7
SMS ต่อมาค่ะ คุณเอื้อมเดือนนะคะ 28 ธันวาคมถามเรื่องเลขบ้านอย่างเดียวเลยทับ33
อังคาร2ดวงเนี่ยบางครั้งเขาบอกว่าเจ้าชู้นะหรือไม่ก็จะแข็งเกินอาจจะมีปัญหากับคนที่อยู่รอบข้างได้นะครับอันนี้ก็ใช้ ทองคำเปลวแท้ปิดที่เลข3คู่หลังทั้งสองเลข
SMS ต่อมาค่ะ คุณสดุดีนะคะเกิดวันที่ 25 พฤศจิกายน 2510 เวลาเกิด 9 นาฬิกาตรงวันเสาร์อยากทราบเรื่องของโชคลาภกับการเงิน
ถ้าในแง่ของการเสี่ยงโชคก็ไม่เด่นด้วยพื้นดวงก็ไม่สวยนะครับ ส่วนการเงินแต่ในแง่ของสภาพคล่องหลังวันเกิดนี้จะดีกว่าช่วงปีที่ผ่านมา จะดีกว่าช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณจุฑารัตน์นะคะ เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2538 เวลาเกิด
จ้ะ
9:11 น.วันจันทร์ ถามสุขภาพแล้วก็เนื้อคู่
ปีนี้ปัตตนิเสียใช้คำนี้นะครับฉะนั้นถ้ายังโสดอยู่ก็อย่าเพิ่งไปยึดมั่นถือมั่นและด้วยพื้นชะตานั้นก็ได้รับอิทธิพลจากคู่พลัดพราก นะครับเกณฑ์ความรักก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยที่จะสมบูรณ์สักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสคบหาจริงจังลงตัวเป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่ต้องรีบอย่างที่ผมเรียนนะย่าง24ค่อยว่ากันสุขภาพด้วยพื้นชะตาดูพวกไขมันนะถ้ายิ่งคุณอายุมากขึ้นเนี่ยไขมันสายตาระบบเลือดความดันพวกนี้ ซึ่งถ้าไขมันมันมีเยอะเนี่ยมันจะส่งผลพวกอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่า โรคหัวใจได้อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นปัญหาพวกกล้ามเนื้อนะจ๊ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออัจฉริยาค่ะสะสมทรัพย์ค่ะ
คุณอัจฉริยา
คุณ ครับ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
ค่ะ เกิดวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคมค่ะพ.ศ. 2512นะคะ
จ้ะกี่โมง
เกิดประมาณ 7 โมงช่วง 7 โมง 8 โมงเช้าอะค่ะ
ตรงกับวันเสาร์ถูกต้อง
วันเสาร์ค่ะ
จ้า
อยากถามอะไรอาจารย์คะ
อยากจะถามเรื่องเปลี่ยนชื่อค่ะจริงๆแล้วชื่อเดิมชื่อธานีค่ะแล้วไปเปลี่ยนมา2 ปีแล้วชื่ออัจฉริยาค่ะ
เดี๋ยวลองดูชื่อเดิมสะกดอย่างไรคะ
ทอทงสระอานอหนูสระอีค่ะ
จ้ะ
แล้วไปเปลี่ยนมาเป็นอัจฉริยา
แต่ธานีมันก็ไม่ค่อยดีนะจะก็คือจะไม่เด่นเรื่องงาน
จ้ะ
นะครับแล้วก็
จ้ะ แล้วเคยส่ง SMS มาถามอาจารย์นะคะแล้วอาจารย์ก็ว่าไม่เหมาะอะค่ะแล้วอยากจะถามอาจารย์ว่าเปลี่ยนชื่ออะไรดีคะ
อัจฉริยาเดี๋ยวผมสะกดฮะอัจฉริยาสะกดเหมือนอัจฉริยะหรือเปล่าฮะ
จ้ะจ้ะ
และเปลี่ยนสระอะเป็นสระอาธรรมดานะจ๊ะ
สระอา เป็นสระ
ตรง
อัจฉริยา
อา
ตรงตัวเลยเนาะ
คืออัจฉริยะคือสะกดเหมือนอัจฉริยะ
ค่ะ อัจฉริยาค่ะ
แต่เปลี่ยนสระอะเป็นสระอาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ยอยักษ์สระอานะคะ
ค่ะ
จ้า อัจฉริยา นามสกุลอะไรคะสะสมทรัพย์
สะสมทรัพย์ค่ะ
ก็ ถ้าถามก็พอใช้ได้นะแต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของ การควบคุมอารมณ์เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
นะจะวู่วาม
แล้ว เป็นคนแบบหงุดหงิดง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
ก็นั่นแหละ
แล้วอยากจะถามอาจารย์ว่ามีชื่อที่เหมาะกว่านี้
อ้าวจดนะ ผมไม่ได้ให้เป็นชื่อหรอกนะครับแต่จะให้หลักเกณฑ์ไหนๆจะเปลี่ยนแล้วคุณเกิดวันเสาร์ถูกไหม
ค่ะค่ะ
ให้เริ่มต้นด้วยตัวสอเสือสอศาลาสอบรสี
จ้ะ
หอหีบรอจุฬาฮอนกฮูก
จ้ะ
หลีกเลี่ยงดอชดาตอปตัก
จ้ะ
ถอสันฐานทอนางมุนโท
ค่ะ
ต่อพุทธเท่าแล้วก็นอนเนนครับ
ค่ะ
นะไปดู หนังสือตั้งชื่อตามรับหนังสือชั้นนำทั่วไปวิธีเลือก
จ้ะ จ้ะ
ไม่ต้องหล่อไม่ต้องสวยแล้วคนแต่งแต่ให้ดูว่าจัดพิมพ์มาหลายครั้ง แล้วคนที่แต่งเนี่ยมีลักษณะของความเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของภาษาศาสตร์เป็นปราชญ์เป็นราชบัณฑิตพวกนี้
จ้ะ ค่ะ
ซื้อมาแล้วคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่ผมว่าแล้วส่งเข้ามาถามเนี่ยผมจะตรวจสอบให้ครั้งหนึ่ง
จ้ะ อ๋อค่ะค่ะ
จ้ะ
แล้วอยากจะถามเรื่องอาชีพอะค่ะทำอาชีพอะไรดีคะที่มัน
ตอนนี้ทำอะไร
คือทำอะไรก็ติดขัดไปหมดอะค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นแม่บ้านทำงานบ้านนะคะแต่บางทีมันก็ไม่ค่อยมีเรื่องแบบมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจอะไร
อื
มันจะมีปัญหามาอยู่เรื่อยค่ะ
ม อืม
เป็นขอโทษนะเป็นแม่บ้านรับทำทั่วไปไม่ใช่ทำบ้านตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คือเป็นเมดพูดง่ายๆ
คือ คือดูเด็กด้วยค่ะแล้วก็ทำงานบ้านแบบบ้านเขาอะค่ะทำความสะอาดอะไรเงี้ย
คือถ้าถามนะว่ามันเด่นไหมในพื้นชะตามันก็เหนื่อยใจมากกว่า จะเป็นทรงคือในแง่ของรายได้ผมพูดแบบนี้นะก็พอใช้ได้นะแต่ว่ามันจะเหนื่อยใจมีความไม่สบายใจถูกไหม
จ้ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วคุณมอง
ถ้าเกิดค้าขายของอาหารเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้จะพอทำได้ไหมคะ
อาหารเนี่ยต้องลงมาควบคุมเองคือต้องเหนื่อยทำอาหารได้นะผมพูดแบบนี้เลยยิ่งถ้าคุณมีฝีไม้ลายมือนะคือต้องเหนื่อยเหงื่อต้องออกถึงจะได้ตังค์ ก็คือจะขายอาหารก็ต้องลงมาผัดมาปรุงเองและที่สำคัญถ้ามี
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
การจรเนี่ยเช่นส่งตามหมู่บ้าน อาหารปิ่นโต
อ๋อ
ไอ้พวกเนี้ยสมรูปถ้าคุณทำได้แบบนี้นะลงมาทำเองต้องเหนื่อยหน่อย ต้องมีการจรมีการเดินทางอย่างเงี้ยอันนี้เด่นจริงๆทำได้
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วระหว่างถ้าอยู่จังหวัดระยองกับชลบุรีนี่อันไหนดีกว่ากันคะ
มันก็ภาคเดียวกันแหละฮะไม่มีผลนะ
อ๋อภาคเดียว <laughs> ค่ะ
ใช่ มันไม่มีผลนะครับ อาชีพสำคัญกว่าอาชีพสำคัญกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอยากจะถามเรื่องลูกชายสักนิดนึงค่ะ
แต่ปีนี้ผมฝากนิดนึงก่อนจะไป
ว่า พอที่จะแบบ
จ้ะ
พอที่จะอาศัยได้ไหมคะ
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องลูกเนี่ยผมฝากนิดนึงปีนี้ระวังโทรศัพท์มือถือนะชำรุด
ค่ะ
สูญหาย
ค่ะ
ระวัง
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้จะพูดอะไรให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดให้ดีคุณจะนอยปีนี้คุณจะ
อ๋อ ค่ะ
หงุดหงิดง่ายคุณจะไม่ค่อยอดทน
ค่ะ
นะครับก็ถ้ามีโอกาสบริจาคเงินเรื่องทุนการศึกษาขอให้ทำนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ลูกเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่16ค่ะเดือนมิถุนาวันศุกร์ค่ะปี32นะคะ
16 มิถุนา32วันศุกร์กี่โมง
11 โมงกี่นาทีจำไม่ได้ค่ะ
11 โมงเศษๆใช่ไหม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตอนนี้อู้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ25เต็ม
ค่ะ
ย่าง26 แล้วนะครับ
ค่ะ
จะถามว่า จะถามอะไรครับ
จะถามว่าอะไรคะ
ค่ะจะถามว่าหน้าที่การงานเขาว่าจะมั่นคงไหมแล้วแบบแม่พอจะอาศัยได้เขามั่งไหม
เขาทำงานอะไรอยู่ฮะ
เขาทำงานบริษัทอะค่ะทำงานโรงงานแบบ เกี่ยวกับยางอะไรสักอย่างอะค่ะ
แต่ปีนี้งานเขาโอเคนะ ปีนี้นะย่าง3ย่าง26ย่าง27เนี่ย
ค่ะ
แม้กระทั่งย่าง28ถึงจะมีความเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะครับและถ้าถามว่าพอที่จะพึ่งพาไหมก็ตอบได้ว่าเขาพื้นฐานนิสัยจริงๆแล้วนะถึงจะเป็นคนใจร้อนนะ
ค่ะ
แต่ลึกๆลึกๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนดีนะผมใช้คำนี้ไม่ได้แกล้งชมกันเพียงแต่ว่า
จ้ะ ค่ะ
เมื่อพิจารณาดวงคุณแม่ประกอบกับคุณลูกแล้วเนี่ยอยู่กันห่างๆอย่างนี้กับดีนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ได้เจอกันทุกวันใช่ไหมฮะอยู่คนละที่ป่ะฮะ
ก็นานๆก็นานๆเจอกันทีค่ะ
ใช่ จำไว้เลยอยู
แต่
่
ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะบางทีจะเครียด
ห่างๆ ใช่มันคือเรื่องจริงอย่างที่ผมบอกอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เขาก็ให้ความช่วยเหลือแหละในระดับหนึ่งพึ่งได้แต่อย่าไปจุกจิกกับเขามาก
แล้วเขา ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้และบอกเขาในช่วง 2-3 ปีนี้ให้ตั้งใจทำงานนะเขามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่นะครับ
อ๋อค่ะ
อืม
จะ
ขอถามอีกเรื่องนึงค่ะแล้วจะมีเงินมีสิทธิ์ที่จะทำบ้านได้ไหมคะเป็นของตัวเองค่ะ
ของใครของคุณน่ะเหรอ
อ่าค่ะ
49ค่อยว่ากัน
อ๋อค่ะ
49ค่อยว่ากันตอนนี้ซ่อมของเก่าไปก่อน
ค่ะ
นะจ้ะ
เอาล่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
มา
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะมาต่อในส่วน SMS นะคะคุณพักดี เลขทะเบียนรถ883
โมหะจริตนะก็เมื่อกี้เหมือนกับท่านเจ้าของสายเมื่อสักครู่แหละจะหงุดหงิดอารมณ์เหวี่ยงอันนี้ใช้ทองคำเปลวปิดที่เลข8ทั้งสองเลขขออภัยน้ำพระพุทธมนต์ติดที่เลข8ทั้งสองเลข
ส่วนเลขบ้าน/5ค่ะ
ศีลบริสุทธิ์พระหัตถ์ดีครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณพานุสิทธิ์นะคะเกิดวันที่6กรกฎาคม2535เวลาเกิด 11:30 น.วันจันทร์ถามเรื่องหัวใจกับการเงิน
ปฏิทินตรงกับวันจันทร์ถูกต้องนะครับปัตตานีไม่ดีปีนี้นะครับถ้ายังโสดอยู่คนเดียวถ้ามีคู่ประคับประคองนะเข้าทำนองรักรักเลิกเลิกหรือจะมีคนที่เพิ่งมีปัญหาเรื่องรัก เข้ามาประสบพบเจอกับเราแล้วมันจะทำให้เราทุกข์ อันเนี้ยของคุณเองเนี่ยให้ ถ้ามีโอกาสเจอคนชราขอให้ทำทานนะฮะยึด เหรียญ10เหรียญเงิน10บาทก็ได้ส่วนในแง่ของการเงินอย่าให้ใครขอยืมนะครับสตุ้งสตางค์ไม่เอาแต่สภาพคล่องโดยรวมยังเอาตัวรอดได้นะจ๊ะ
SMS ต่อมาค่ะ คุณพันนิตา เบอร์โทรศัพท์33
ถ้าชอบเลขคู่ใช้1155หรือว่า99ดีกว่าครับ
ส่วนเลขบ้าน79ค่ะ
ใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดที่เลข7มันจะได้ไวขึ้น
เอาล่ะนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาฟังเรื่องราวของเรื่องงามยามดีกันตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ